สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนกจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมลอยหรือจมนะคะ เด็กๆเห็นอุปกรณ์ที่วางอยู่บนโต๊ะนี้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง มีโถแก้วใส่น้ำนะคะ มีไม้บล็อกค่ะ กรรไกรนะคะ ลูกเทนนิสค่ะ ช้อนสแตนเลสนะคะ ตัวต่อค่ะ และสุดท้ายก้อนหินนะคะ คุณครูนกจะให้เด็กๆนะคะ คาดคะเนคำตอบหรือทายว่า อุปกรณ์ที่วางอยู่บนโต๊ะนี้นะคะ เมื่อนำไปใส่ลงในน้ำแล้ว จะลอยหรือจม เด็กๆพร้อมที่จะทดลองไปพร้อมกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาทดลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่1คือ ไม้บล็อก เมื่อคุณครูใส่ลงไปในน้ำแล้ว เด็กๆคิดว่า จะลอยหรือจมคะ ไม้บล็อกนะคะ ไม้บล็อกลอยน้ำค่ะ กรรไกรนะคะ กรรไกรทำจากเหล็กและด้ามเป็นพลาสติก เมื่อคุณครูใส่ลงในน้ำแล้ว จะลอยหรือจมคะเด็กๆ สังเกตดูนะคะ กรรไกรจมน้ำนะคะ ลูกเทนนิสค่ะ ลูกเทนนิสนะคะ ใส่ลงในน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้น ลอยน้ำค่ะ มาดูช้อนนะคะ ช้อนสแตนเลส เมื่อใส่ลงในน้ำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ ช้อนจมน้ำนะคะ ตัวต่อพลาสติกค่ะ เมื่อคุณครูใส่ลงไปแล้ว มันจะลอยหรือจะจมคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะ ตัวต่อพลาสติกลอยน้ำนะคะ สุดท้าย ก้อนหินค่ะ ก้อนหิน จะลอยหรือจะจม เด็กๆลองดูนะคะ ก้อนหิน คุณครูใส่ลงไปแล้ว เป็นยังไงคะเด็กๆ ก้อนหินจมลงไปในน้ำนะคะ เด็กๆสามารถที่จะทำการทดลองได้กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ โดยเด็กๆช่วย คุณพ่อคุณแม่นำกะละมังไปใส่น้ำมาครึ่งกะละมังนะคะ แล้วก็มองหารอบๆบ้านของเราว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะนำมาทดลองได้ เด็กๆหามาประมาณ 5-7 ชิ้นนะคะ แล้วก็ทำการทดลองลอยหรือจมเด็กๆถ่ายคลิปน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูกันบ้างนะคะสำหรับกิจกรรมนี้คุณครูนกขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เด็กๆ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ เรามาสรุปผลการทดลองกันเลย
การทดลองกิจกรรมจมหรือลอยบล็อกไม้และลูกเทนนิสนั้นลอยน้ำส่วนช้อนและกรรไกรจมน้ำจากการที่สิ่งของต่างๆลอยหรือจมน้ำได้ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของสิ่งของชนิดนั้นๆถ้าสิ่งของมีความหนาแน่นมากก็จะจมน้ำค่ะเด็กๆและถ้าสิ่งของมีความหนาแน่นน้อยก็จะลอยน้ำขึ้นมาค่ะ